พวกเราตัวแทนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 จะมานำเสนอกิจกรรมในช่วงปิดเทอมในเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี้ค่ะ ในหัวข้อปิดเทอมสร้างสรรค์สารพันคุณค่าและความหมาย เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมานี้ผมได้ทำกิจกรรมทำอาหารกับคนในครอบครัว ผมรู้สึกภูมิใจในตัวเอง มีความสุขและสนุกมากครับ ได้ทักษะในการทำอาหารและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับ
ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาหนูได้ช่วยพ่อแม่ขายของ หนูรู้สึกสนุกและตื่นเต้นค่ะ และช่วยเสริมสร้างทักษะด้านคณิตศาสตร์ไปในตัวด้วยค่ะ การขายของช่วยให้หนูกระตือรือร้นและมีไหวพริบที่ดีขึ้นค่ะ และเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาหนูได้ช่วยคุณแม่ทำแซนด์วิชขายตอนเช้า หนูมีความรู้สึกดีใจที่ได้ช่วยคุณแม่แบ่งเบาภาระ และมีความรู้สึกตื่นเต้น เพราะได้ลองทำสิ่งใหม่ๆค่ะ
ช่วงปิดเทอมที่ผ่านมาผมได้ทำกิจกรรมทำการเกษตรกับพ่อตามพระราชดำริของรัชกาลที่ 9 ทำให้ผมมีความรู้สึกได้ช่วยแบ่งเบาภาระพ่อและงานของพ่อ และทำให้ผมได้มีความรู้เกี่ยวกับการทำการเกษตรทฤษฎีใหม่มากขึ้น และทำให้สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ ช่วงปิดเทอมผมได้ไปที่ประเทศจีนเพื่อไปค่าย Chinese Camp ผมได้ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆ อย่างเช่น วัฒนธรรมและภาษา และอื่นๆอีก ผมได้เปิดประสบการณ์ไปประเทศจีนครั้งแรกของผม และผมรู้สึกประทับใจกับค่ายนี้มาก พี่ๆ และคุณครูดูแลเป็นอย่างดี ผมจึงขอขอบคุณพี่ๆ และคุณครูที่ทุกคนที่ดูแลผมครับ ขอบคุณครับ
พวกเราขอขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ